เมนูวันนี้แกงหน่อไม้จ้ะใส่ผักกระแยงเด้อ ใส่จุจีขี่สามตัวชอบ โอเค อืมหอมผักกระแยงไหมโอ้ยหอมมากเลยเธอ อือหือ ที่สุด ใส่แล้วจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะ เพื่อนจ๋าเมนูวันนี้จ้าเพื่อน นึกอยากกินเพื่อนจ๋าไปตลาดเมื่อวานนี้ เจอหน่อไม้มาจ้า หน่อไม้สดเพื่อนจ๋าโอ้ย เหนียวตุยตุยเลยเพื่อนจ๋า แกงหน่อไม้ใส่ผักกระแยงเพื่อน น่ากินปะล่ะ โอ้ยจะกินหมดไหมเนี่ย โอเคแค่นี้พอ เดี๋ยวกินไม่หมด มาเพื่อนจ๋า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ามากินด้วยกันเด้อเพื่อนมา ผักเราก็มีผักคุณเลิศ ผักนางเลิศ แล้วก็ผักกระถินเพื่อนจ๋านี่เด้อผักกระถินเพื่อนมาเด้อ ไม่มีข้าวจ้ะเพื่อนเมนูลดน้ำหนัก <coughs> ลดความอ้วนจ้า น้ำหนักขึ้นเพื่อนจ๋า น้ำหนักขึ้นเนี่ย แซ่บ อือหือ ผักกระถิน เหนียวมาก เหนียวน้ำยะนางเด้อเพื่อน ครับ แกงใส่แกงใส่ผักอันแกงย่างเพื่อนจ๋าหอมหอม ผักกระยาง อืม ผักกระถิน อุ้ย ฮ้อน ร้อนร้อน เรียกข้าวหมูเพื่อน อืม ถ้ามีข้าวเหนียวนี่ใช่เลย อืม ผักกะแยง แซ่บ โอ้โห ไม่ได้กินนานแล้ว มื้อนี้อร่อยมาก อืม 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 เป็นยัง อืม แซ่บจ้าแซ่บ อืม ผักหมด เรากินหลังบ้าน แบบแซ่บ เหลือนิดนึง เอาไว้เอาไว้กินข้าวเย็นนี้ ก็ ที่ช่วยไหน โอเคค่ะเพื่อนจ๋า ถ้ากินสุภาพกินมันต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็ทำเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ